สวัสดีเจ้า วันนี้แม่โอ๋จะปาไปผ่อผักโบราณหายากนะเจ้า เพราะว่ามันเริ่มเขียมแล้วเนาะ ก่อนตี้จะไปผ่อกั๋นนะเจ้า จะไปลืมกด Subscribe กดไลก์ กดแชร์ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่โอ๋ตวยนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า วันนี้จะปาไปผ่อผักกาดปลิวนะเจ้า เป๋นผักโบราณเริ่มหายากแล้วเนาะ มันเริ่มเขียมแล้ว ต๋ามบ้านแม่โอ๋นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าผักเผ็ดขมุนะเจ้า บ่ฮู้ว่าบ้านเปื้อนๆ ฮ้องว่าอะหยังพ่องเนาะ คอมเมนต์บอกแม่โอ๋ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเจ้า เฮามาแชร์กั๋นเนาะ ผักกาดปลิวนะเจ้า เป๋นพืชล้มลุกเนาะ สูงประมาณ 3 ถึง 5 ฟุตนะเจ้า ลำต้นเป๋นเหลี่ยมสีเขียวอ่อน ลักษณะใบเป๋นใบกว้าง ขอบใบหยัก ผิวใบจะมีขนนะเจ้า หลังใบขรุขระ ดอกอ่อนนะเจ้า จะมีสีแดงเรื่อๆ ดอกเมื่อบานแล้วจะเหมือนปุยนุ่นเลยนะเจ้า เกสรสีแดงอ่อน เมื่อดอกแก่แล้วเนี่ย มันจะปลิวตวยลมนะเจ้า เปิ้นก็เลยฮ้องว่าผักกาดปลิวเนาะ ถ้ามันปลิวไปตกตั๊ดไหนนะเจ้า มันก็จะใหญ่ตี้หั้นเนาะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะเจ้า ตี้มันจะใหญ่เจริญเติบโตได้ดีนะเจ้า มันจะชอบตี้มีแสงแดดพอเพียงเนาะ แล้วด้วยความตี้ว่ามันปลิวไปตกไปเรื่อยเนี่ยเจ้า จาวบ้านเปิ้นจึงมองว่ามันเป๋นวัชพืชนะเจ้า มันเป๋นหญ้าเนาะ บางเตื้อมันนักล้ำไปอะเจ้า เปิ้นก็จะหลกขว้าง ด้วยความตี้เม็ดมันเบานะเจ้า มันก็เลยปลิวไปค่อยสวนเลยเนาะ แม้กระทั่งในป่าผักกูดมันก็ออกนะเจ้า ปี๋ไหนมันก็จะออกเตื้อเดียวนะเจ้าเนาะ มันจะออกคนเดียวมันนะเจ้า เฮาบ่ต้องไปหว่าน ถ้ามันเกยออกแล้ว ปี๋หน้ามันก็จะออกแหมนะเจ้า แล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยๆ เลยเจ้า มันจะออกประมาณหน้าหนาว จื้อของมันนะเจ้า บางตี้เปิ้นก็ฮ้องว่าผักกาดปลิว บางตี้เปิ้นก็ฮ้องว่าผักเผ็ดขมุ ผักกาดฤๅษี หญ้าหัวฟุ้ง ผักกาดลม ผักกาดนางชี ผักกาดไร่ ผักกาดช้าง หญ้าคออ่อนเนี่ยเจ้า มันมีหลายจื้อหลาย แล้วแต่ว่าแต่ละตี้เปิ้นจะฮ้องว่าอะหยังนะเจ้าเนาะ ส่วนประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของมันก็มีหลายอย่างนะเจ้า มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะเจ้า สารต้านมะเร็งเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพในก๋านย่อยอาหาร คือกิ๋นแล้วท้องบ่ผูกนะเจ้า แก้ปวดหัว ทำหื้อเจริญอาหาร บำรุงร่างกาย แก้กรดไหลย้อน บำรุงธาตุ รักษาความดัน บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ แก้โรคซางในเด็กเนาะ แก้โรคเบาหวาน ความดันตวยนะเจ้า แล้วก็เป๋นยาอายุวัฒนะของคนสมัยแต่ก่อนตวยนะเจ้า คนสมัยแต่ก่อนก็คือคนโบราณนะเจ้า อันนี้นะเจ้าก็จะเป๋นดอกตี้มันแก่แล้วนะเจ้าเนาะ มันก็จะเหมือนปุยนุ่นเลยเจ้า เบา เดี๋ยวแม่โอ๋จะเด็ดมาหื้อผ่อเม็ดมันนะเจ้า อันนี้เม็ดมันจะเป๋นเม็ดดำๆ นี่นะเจ้า เหมือนเม็ดผักกาดทั่วไปเนาะ แต่ว่ามันจะเม็ดน้อยกว่า แล้วก็จะมีไอ้ขนขาวๆ เนี่ยเจ้า ติดอยู่ตี้หางเม็ดเนาะ มันทำหื้อปิ๋วไปได้ไก๋นะเจ้า ถ้ามันโดนลมเนาะ เดี๋ยวแม่โอ๋จะเป่าผ่อนะเจ้าว่ามันจะปิ๋วก่อนะเจ้าเนาะ มันเบานะเจ้าเนาะ มันปิ๋วไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป๋นยอดนะเจ้า ตี้แม่โอ๋จะเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ เฮาก็เอาไปลวกเหมือนผักกาดทั่วไปเนี่ยเจ้า เอามาจิ้มกิ๋นกับน้ำพริกเนาะ รสชาติมันก็จะออกหวานๆ เฟื่อนๆ นิดหน่อยเอี้ยเจ้า หรือว่าเฮาจะเอาไปใส่แก๋งแค เอาไปใส่ห่อนึ่งอี้ก็ได้นะเจ้า เพราะบางทีเฮาบ่มีผักเผ็ด เฮาก็ใส่แตนผักเผ็ดได้นะเจ้า รสชาติมันก็คล้ายๆ ผักเผ็ดอยู่เจ้า ขอบคุณกู้คนตี้เข้ามาผ่อมากอยกั๋นนะเจ้า ถ้าเปื้อนๆ ใค่หันพืชผักสมุนไพรตั๋วไหน ก็เอิ้นบอกแม่โอ๋ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเจ้า ขอหื้อกู้คนมีสุขภาพตี้ดี และก็มีความสุขกั๋นนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า